โอ้ มาแล้วเราไปช่วยเรากำลังขึ้นไป เราไปก็เราไปแตก
เฮ้ยก็มาดิกัดฟันเลยเมื่อกี้
ด้วยนะ โอ้ยบุรันแตกเออ มันมีครั้งไหนเลยหรือมัน เอาไป
Carry on
เรียตัดเรียดีอ่ะ
my ancestors' legacy.
โอ้ มาแล้วเราไปช่วยเรากำลังขึ้นไป เราไปก็เราไปแตก
เฮ้ยก็มาดิกัดฟันเลยเมื่อกี้ อืมมาหน้ามดพอดีเลยเมื่อกี้โอ้ย
ขอหน่อยเนี่ยตายได้ไงวะเมื่อกี้หลับตอนไปเต็มๆเลยนะเลือจะเชื่อ
ขอโทษด้วย
ไม่อยู่แต่เล่นลางไม่ผักเลยอ่ะ
Sometimes life is difficult.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
จับกลางแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยระวังมูหลานอยู่บน เอาไปช่วย
Fight beats an argument.
ปล่อยฟอส
Has been defeated.
สวยสวยสวย
สวยเลยนะเข้ากลางก่อนนะ
ไปเลยไปเลย
เอออย่าตันนะอย่านะอย่า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
กลัวนะ
ทาชิทาร่อนเด้อ
กลับเลยครึ่งหลอดอุ้ยเมฆมันเสียฟิกนะพี่เลีย
Family first.
ไปช่วยป้าก่อน
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
ได้เปล่า
Ultimate.
Dragon and Slayer have evolved. ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ทาที่ขึงรอดนะ เฮ้ย ช่วยล่างก่อน
Has been defeated.
ล่างไม่ไหวแล้วอยู่กันยังไง
Your tower has been destroyed.
ทาชิตาย
ก็ไปฟอสโอ้โหไม่ได้คิว
An enemy has been defeated.
กลับกลางแล้ว ระวังมันเยอะนะเมนอยู่บนนะ
จับไปเลยใช่ไหม
ใช่ เราอัดตีมันอยู่ไว้นะ
ถูกโจมตี
โอ้ยบุรันเต็กเออ มันมีครั้งไหนเลยเดี๋ยวมาลัน อ้าวไม่มีอย่างมันแก่เดินชน
Dark Slayer has been defeated.
อุ้ยเราได้รักใช่ไหมดีจัง เออไปต้มผลระวัง กำลังไป
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนจับไปเลยมันจับไปเลย
โอ้โหทึกเกิน เฮ้ยเดี๋ยวจะไปตายกันหมดนะ
โอ้ย
โอ้ยมันหลับไปแล้ว
Carry on my ancestors' legacy.
กลับเลยถ้าเรากลับเลย
เฮ้ย
เฮ้ย อ้าวอ้าวยืนดูเลยให้เพื่อนคิวไอ้น้อง
เดี๋ยว
จะ execute ก็ได้นะแต่ไม่ x ไง ไม่โอ้
เดี๋ยวกด เดี๋ยว
โอ้ยมูลานเดฟ
หลักสกิลพิษเมื่อกี้
เดฟมันหลอกเดฟทำเพื่อเก็บสแต็ก
ไม่มีอันติดนะ
โจมตี
ตามอีกตามอีก
อารัม
เอาเข้าไปดีแท็ก มันจะเราอะไรเดี๋ยวมันขังผมนะ
อะไรอยู่ไหนวะ
เราอยู่กลางเมื่อกี้ เอาไปล้างเร็ว
เฮ้ยทางแล้ว ทางเล่นได้ดีวะ
Family first.
ไวโอเลตโอ้ยเจ้าขังมาก่อนเนี่ยตีไม่ทันเฮ้ย
ก็ตายมูหลัน
ตาตีไวโอเลตแตกเลยเมื่อกี้เอ้ยเย่เย่ เอากลางเลยเอาจบแล้วนะไปบ้าจบแล้วนะ
เจ็บวะ
An ally has been defeated.
เอ้ยอารัม
Has destroyed
อารัมเว้ย
เฮ้ยยังไม่จบเลย
จบเผื่อยัง
เล็มก่อน
มันยังห้าตัวครบเลยอะ
นี่บ้านแหวกแล้วตอนนี้
Sometimes
พวกพี่เล็มบ้านแล้ว
life is difficult.
โอ้ยป๋า แลกสกอร์ป๋ากับแครี่เราดิ ระวังนะ อ๋อตายนะ
You have been defeated.
The fist.
นี่คุกก่อน
An ally has been defeated.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตก
Enemy has been defeated.
ตายเกิดเอ้ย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 
เอ้า
เอ้ยมานามันมดอ่ะมานามันมดกินนี้ไม่ได้
นิด
อ้าว
โอ้
เฮ้ยจริงดิ
บ้าไปเยอะเลย
Shut down.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
Sometimes a fight beats an
มูหลานเสียแต่เกินนะ โอ้ยเออมูหลานแตก
Defeated.
พี่เองไงเนาะโอ้ยในระหว่างที่เรารอเพื่อนบ้าน
โอ้
เพื่อนเรา
จับแล้วมูลาจับไปแล้ว เออ
เออ ไอ้น้อง
เหี้ยแม่ง
มูหลานจับไปแล้วได้มูหลานตายเมื่อกี้
อ๋อ <laughs> อาลัมดีไอ้เหี้ย
ตายคือ
เล่น
แล้วชนะเลยพวกพี่
เล่นมัวนะตานี่เน็ตกันที่โอ้
เอาที่หนึ่งเลย
ตีห้าเลยเนาะ
Self-enlightenment.
ไอ้เหี้ยแล่สกอร์เนี่ยไอ้เหี้ยม4 5 53แล่ป่าแล้วดิ ไอ้น้อง045เลยไอ้เหี้ยแล้วจะแข่งฟุตบอลทีมโลกไป
อยากได้เน็ตดีๆป่ะ
สปอนเข้ามาได้นะครับ
<laughs>